คนนี้อัดตัวเออลองอัดตัวก็ก็คุณอัดตัวอะครับ ผมแบบไม่ค่อยอยากจะยิงหัวครับคนนี้แม่เล่นนานมากเลยครับ ตัวไหนดีนะนี่ตัวนี้ไปไป จุดเริ่มเพลินไปเลย เอ้ยมันลงเร็วกันนะโอ้ต่อให้ต่อให้ อ่า อยากแก้มือครับท่านเอ็นหนึ่งพนมเป็นหรือเปล่าหยุดพูดไปไป โอ้ยอย่าเพิ่งยิง อีฟอีฟก่อนได้ไหมครับ บอกว่าอีฟก่อนไม่ได้ไง โอ้โห ต้องให้ขึ้นเสียงเดี๋ยวนี้ จริงๆผมก็ไม่อยากจะทำเขาสักเท่าไหร่นะครับก็ เขาอยากทำผมก่อนนะครับผมก็เลยต้อง นี่ครับสร้างเล่นมุมเลยครับผม อย่าแก้มือกับท่านเลยใจเย็นคุณก็ พี่ก็ใจร้อนโพด มาดิมาดิขึ้นมาดิโอ้โห ขึ้นมาเลย ในทีมโปรดิเอ็กมีใครบ้างครับตรงเรื่องนี้ผมไม่รู้เหมือนกันครับ เอ้ย ตายซะ ไม่ตายนะครับ ยัง เล่นเล่นเหลี่ยมด้วยครับทำไมหรอ เสียดาวไป นี่โอ้โหเป็นไงครับพวกเรานะครับพลิกมาคงครับเออใช่ใช่ใช่ ใช่เหรอโอ้ย อย่าหาว่าคมเลย น่าเบื่อครับยิงตี้นี้เสร็จแล้วไม่มีคนให้ยิงต่อเลยครับ ใครก็ได้มาดัก stream ผมหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์อีกเพจนึงนะกันนะครับ โอ้ทำไมไก่จังครับอ้าวแล้วทำไมเหรอ ไม่มีคนเดินมาเลยโอ้โหไม่ไหวแล้วนะ ผมไม่ไหวแล้วนะ พนมหนึ่งโนหนึ่งพนมเปญถ้าผมพนมเปญแล้วแล้วพี่อะไรอะพม่าเขมรชายแดนภาคใต้ yes no okay ได้ลงแล้วไม่ไม่มีคนให้ยิงเลยครับมันไม่มีคนให้ผมยิงเลยนะโอ้โห เนี่ยเมื่อกี้โดนอยู่แถวๆเนี้ยไอ้บ้านนู่นบ้านนู่น ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไงมีตัวเข็มยิงด้วย นี่ครับ โป้ง โป้งโอ้โหโคตรคมอะครับพี่วิวว่า โอ้โหแต่ยิงโดนปะโถ ผมว่าแล้วมันต้องแชมป์เนาะ ดูดิคนเหลือที่เป็นคนน่ะโอ้โห ท้อ พี่ครับพี่กายใครโหดกว่ากันพี่กับพี่กายใครโหดกันนะโอ้ยคำถามนี้พี่ไม่คนคิดผมพูดเลย ผมก็ต้องโหดกว่าอยู่แล้วครับอืมอยู่แล้วอืม เออผมโหดอยู่แล้ว น่ะอ่าแคมป้อม ใช่ป่ะป้อมป้อมใช่ไหมอ่าเรียบร้อย อ่าเห็นแล้วครับเห็นตัวมันแล้ว จำได้จำได้ครับคนที่มาชอบปั่นเม้นผมครับอันนี้ดูดูดู นี่อะไรเบลยิงหัวนะครับ โอ้ยไม่ขึ้นหัว โอ้โห เข้าหัวเต็มๆเลยอะครับ แบบ ถ้าตั้งชื่อทีอย่าผัดคอมเมนต์นะครับถ้าผัดคอมเมนต์นี่ผมลบเฟซทิ้งเลยนะครับไม่หยอก มาครับผมอืม เป็นไง เฮ้ย อืมลองดูดู อันนี้ผมเรียน เรียนสไลด์จากวัดสลินนะครับผม นี่นี่ดูดูดู เฮ้ย หัวเกือบหลุดแล้วนะเมื่อกี้โอ้โหยุงมันดันผมอะโอ้ เฮ้ย มันเอาเรื่องเหมือนกันนะตัวนี้ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะอ๋อบาริเออร์ เป็นไง ไหนอะอันไหน เฮ้ย นานี่ สเต็ปยังหนาเตอะไม่พอนะ โอ้ยสไนเข้าหัวได้ไงอะโอ้ทำได้ไงอะครับงงเหมือนกัน ใครว่าเวอร์กดหนึ่งครับบอกเลย ช่างหัวสลิงไปวะ ขาลมไปโอ้ อยากเล่นด้วยต้องทำไงครับต้องแชร์ครับ